เหมือนเฟิร์สใช่ไหมเหมือนเฟิร์สใช่ไหมเดี๋ยวนะเราจะเลียนแบบเฟิร์สนะสวัสดีทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวม่อนแจ่มกันตอนนี้เราก็จะถึงม่อนแจ่มแล้วเดี๋ยวถึงม่อนแจ่มแล้วเราสองคนจะมา รีวิวนะคะ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงม่อนแจ่มแล้ว
ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
แล้วเราก็พักอยู่ที่อะไรนะม่อนวิวงามใช่ไหมแต่เราขึ้นมาถึงม่อนวิวงามแล้วดูนะคะเฮ้ยนี่ที่พักของเราอะ ดูนะคะดูค่ะดูนะคะ ดูเพื่อนร่วมเที่ยวของเราป้าแอมดูนะคะ ดูสินี่อันนี้คือโดมของเราว้าวเราจะกินหมูกระทะกัน คิดถึงพี่เฟิร์สคิดถึงพี่บาส อันนี้เป็นมุมด้านหลังของเต็นท์ของเรานะคะเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นกระหล่ำที่ ชาวดอยที่นี่ปลูกเห็นไหมเห็นไหมเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ตอนนี้ก็คือบรรยากาศอากาศเย็น ดูนะคะมีควันออกจากปากเราด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเดี๋ยวจะให้ดู นาฬิกาทำควันออกจากปากสิ ไม่เห็นเลย
ไม่เนาะ เห็นที่มันบอก
นี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ย มีควันออกจากปากเราด้วย แต่ไม่เห็นสวยไหมคะสวยไหมสวยไหมสวยไหม มาเที่ยวนะจ๊ะเชื่อยังว่ามาเที่ยวเห็นไหมเห็นไหมม่อนแจ่ม ที่นอนข้างในเต็นท์ก็จะเป็นแบบนี้ เราพักที่ม่อนวิวงาม อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้เป็นโควิดหรือเปล่าแต่ที่พักก็เต็มหมดนะคะช่วงนี้ก็คือที่พักก็เต็มหมดแล้วก็ขอบคุณ น้องๆที่เทศบาลเมืองแม่โจ้ที่ช่วยจองที่พักให้เดี๋ยวเราจะดูที่พักเรานะจ๊ะ ข้างในเดี๋ยวจะเปิดประตูให้ดูนะ แล้วนี่ไง โอ้พักได้4 คนนะ แต่เรามา2 คน โอเคไหม มีน้ำ มีทิชชู่ มีทีวีให้ด้วย มีแอร์ให้ด้วย แต่วันนี้อากาศเย็นคงไม่ได้เปิดหรอกแอร์ น้องพาว คุณนายปุ๋ย มา ไม่ต้องไปนอนโรงแรมค่ะ นอนที่นี่ค่ะ ผ่านค่ะ ผ่านนะคะ คุณนายปุ๋ย นี่คือหมูกระทะมาถึงแล้ว เราสั่งชุดเล็ก 2 คนเรา ชุดเล็ก ตอนแรกด้วยความหิวเราก็จะสั่งชุดใหญ่ค่ะ ต้องรีบเอาให้เขาเด้อค่ะเด้อ
คุณค่ะ
ของโครงการหลวงน่ะ จำชื่อไม่ได้ หมูกระทะไหมคะ เห็นไหมคะเราขับรถขึ้นมาเพื่ออะไร
เริ่มแล้วค่ะ
เพื่อหมูกระทะดูควัน จากป้าเหนื่อยกับการถ่ายรูปแล้วป้าก็หิวข้าว
อืม
ดูเสียงหมูกระทะเรานะคะ
ป้าหิว
ว้าว ดูสิคะหมูกระทะป้าน่ะป้าขึ้นดอยมาเพื่อจะมากินหมูกระทะ ทุกคนฟังเสียงนะคะ ได้ยินไหมเสียงอะไร เสียงลม แล้วตอนนี้ป้าแอมก็กลัว
กลับบ้าน นั่งเดินมาเองตับฮดอยู่นะ มันสูงฉันกลัว
ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:30เราสองคน ตื่นสายรู้สึกว่าจะมา ตื่นดูหมอก แต่ตอนนี้ลมเย็นมากเลยนะคะ อากาศเย็นสบาย หมอกดูหมอกนะ ดูหมอกจากฝั่ง แต่ฝั่งเราเมื่อเช้าเราออกมาจากเต็นท์ช้า เห็นไหมคะ โอ้ เมื่อคืนลมแรงมาก ลมอาจจะเป็นเพราะเราอยู่บนสูงสุดใช่ไหม ลมก็เลยแรง ดูนะ ดูนะคะ ดูนะคะ ไหน ริมข้างทางเรา โอ้ ผัก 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 ผัก
เอาผ้าดิ
ผักอะไรเนาะนี่
ประกาศ
ผักกาดเนี่ยคือเขียว
ประกาศหาห่อ
ไม่เหรอ อันนี้คือ อัน
กำลังห่อ
นี่ค่ะ ภูเขาลูกนี้
<laughs>
นู่นน่ะคืออะไรคะ
จะแม่น เขาเอาไปไว้ที่สูงที่สุด
ที่พักของเราอยู่บนสีขาวเล็กๆบนสุดเลยนะคะ
สูงที่สุด ยอด
บน
ยอดเลยนะ
เห็นไหม นู่นนี่ไง นี่ไง เล็กสุดเลยของเรา อยู่บนสุดเลยนะคะ
แล้วพอมันลม สะเทือนสั่นเลย
อ่าฮะ ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรแต่สวยมาก สวยใช่ไหม สวยไหม สวยไหม สวยใช่ไหมคะ สวยดูนะคะ แล้วแบบไหนมันถึงอร่อยคะ
อันนี้เหรอคะ จะเป็นสีเข้มค่ะกำลัง
สีเข้มแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะกำลัง
สีเข้มมันจะมันๆหรือยังไงใช่คุณพ่อเจ้าจะเห็นมันเนี่ย
มันกว่า
มัน
ทำหน้ายิ้มแย้มหน่อย
ไม่ต้องเธออย่าพูดสิมันก็โผล่มาในวิดีโอฉันสิ ชีวิตเด็กดอยน่ารักไหมคะ
ไม่ใช่ตรงใหม่นะแม่ชุดใหม่
น้ำนม <laughs> คือเป็นไร่สตรอเบอรี่ หม้อนี่หนูจำได้ไหมไร่สตรอเบอรี่ที่เรามาดูอ่ะอ่าฮะตอนนี้เขากำลังปลูก นี่ไงจำได้ใช่ไหมลูก อือฮะ โอ๊ยลืมต้องถามเฟิร์สด้วยสิ เห็นไหม นี่ บางอันก็ เช้าของเราเช้านี้ผัดคะน้าฮ่องกงไข่เจียวข้าวต้มหมูของป้าแอม ราคาหลักร้อย วิวนะคะ แล้วตอนนี้เรากำลังรอป้าแอมป้าแอมจะนั่งรถรางเลื่อนลงมาตอนนี้เราอยู่ที่ม่อนแจ่มใช่ไหมคะเหมือนที่เฟิร์สกับเพื่อนๆเคย มาเล่นกัน เดี๋ยวเรารอดูเนาะว่าจะเป็นยังไง นี่ตรงนี้ นี่
บอกมือหน่อยสิปล่อยเธออย่าดึงแล้วมันเป็นเบรกเธอปล่อย
เป็นไงคะ เป็นไงคะ อายุเท่าไหร่ล่ะคะ อายุเท่าไหร่คะบอกสิคะ ไม่จะถามอายุ เห็นไหม 52ยังกล้าขึ้นเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
52
เห็นไหม มาเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ อยู่อำเภอแม่ริมเชียงใหม่ อันนี้จุดเช็คอิน ทุกคนมาถึงจะต้องมาเช็คอิน แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิลงทะเบียนที่นี่ ค่าเข้าชมก็ ผู้ใหญ่คนละ40 แล้วก็เราจะขับรถเที่ยวกัน ก็ค่ารถก็คือ100 บาท ก็คือจะเป็นถนนเส้นทางอยู่ภายในสวนพฤกษศาสตร์นะคะ
ทางเสวตพิมาน
ใช่ใช่เขาเรียกว่าเส้นทางเสวตพิมาน ใช่ อันนี้อยู่ข้างใน ทางเดินเหนือเนินยอดไม้ ฮะ จะเป็นการเที่ยวเชิง ธรรมชาติ นี่เรากำลังขับรถขึ้นไป โอเค
จุดที่6
เป็นเรียกว่าสกายวอล์กใช่ไหม เดิน เดิน นี่ไงคะ มองไปข้างล่าง สูง ข้างล่างอ่ะมันเป็นกระจก ไม่กล้ามองอ่ะ กลัว หมายความว่าที่เดินเดินเนี่ยคือไม่กล้ามองเลยนะ ไม่กล้ามอง กลัวมาก สวยนะคะ ใครชอบธรรมชาติมาเลย แอลปะกา มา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 พอแล้ว รีวิว <laughs> เราก็จะทำเหมือนพี่เฟิร์สไง สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนอะไรนะ พฤกษศาสตร์ใช่ไหม ของสมเด็จพระนางเจ้า
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
สิริกิติ์ เห็นไหมคะ ทุกคน <laughs> เราก็เดินในสกายวอล์กใช่ไหม นี่แหละ เหนื่อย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  แต่สนุก แล้วเราก็เดินมาสุดทาง ของอาคารเรือนกระจกก็จะเป็น ที่ขายของที่ระลึก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุด เรือนกระจก เรือนอะไรว่าเรือนแบบเรือน ไอ้ส่วนข้างบนนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เราจะต้องถามคนที่รู้ เนาะส่วนบนของกระบองเพชรนี่เรียกว่าเป็นเกสรมันหรือเปล่าหรืออะไร อ่าฮะถามจากเจ้าหน้าที่ที่ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าถ้า ขนาดต้นเท่านี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อายุประมาณ20 ปีแล้วนะ
อืม
อือฮึแล้วตรงนี้มันคืออะไรนะพูดหน่อยสิ
เป็นผลค่ะผลที่เป็นดอกที่รับการผสม
อือฮึ อือฮึ
เสร็จแล้วก็จะเป็นผลอยู่ด้านในก็คือวิธีการขยายพันธุ์ก็คือเราจะดึงจุกเนี้ยขึ้นมาเนาะมันจะเป็นผลอยู่ด้านในแล้วมันจะมีเม็
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ดของต้นเนี้ยค่ะก็ไปเพาะต่อได้
โอเคค่ะ
จริงๆตรงเนี้ยน่าจะมากกว่า20 ปีด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะของกี่ปีคะ ว้าว เหมือนงูเลยใช่ไหมตรงนี้ กระบองเรียกว่า
ปีศาจทะเลทราย
ปีศาจทะเลทราย จะมีแค่2ใบใช่ไหมตลอดชีวิต
ใช่ตลอดชีวิตจะมีแค่สองใบก็คือปลายใบเขาก็จะเหี่ยวแตกออกไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็โคนใบเขาก็จะแบบสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมา
อ๋อก็คือจะไม่งอก
กำลังขึ้นดอยอินทนนท์ค่ะ มีทั้งฝนทั้งหมอก โอ้ยฝนตก อืม ต้องมายังไงนี่
ขึ้นไป อ๋อแสดงว่าดอยอินทนนท์ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
จ้ะ
โอ้หนูจะขับรถมาจาก
มันต้องโหลดแอปนะคะ
ใช่ไหมคะดูทะเบียนรถสวัสดีค่ะทุกคน